กัมพูชาใส่ชุดตนเอง เตรียมความพร้อมต้อนรับวันสงกรานต์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา ในเรื่องของประเพณีและวัฒนธรรม ที่กัมพูชาได้เข้ามาเคลมสิ่งต่างๆมากมายที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทย และหนึ่งในนั้นก็เป็นการที่ทางกัมพูชาได้ออกมาเคลมชุดไทยเป็นชุดประจำชาติของตน ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการถกเถียงกันในโลกโซเชียลจนถึงปัจจุบัน รวมไปถึงเทศกาลสงกรานต์ที่ทางกัมพูชาได้จัดขึ้น ซึ่งเทศกาลสงกรานต์นั้นถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมแห่งอาเซียน ซึ่งเทศกาลเล่นน้ำหรือสงกรานต์นี้ก็จะมีชื่อเรียกของแต่ละประเทศที่แตกต่างกัน หรือบางประเทศก็คล้ายกัน รวมไปถึงกิจกรรมการละเล่นต่างๆ ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน เนื่องจากเป็นวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นร่วมกันในภูมิภาคอาเซียน และทางด้านของกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเรียกชื่อในส่วนของประเพณีเล่นน้ำว่าโจรชนำทะเมย ซึ่งเป็นชื่อเรียกที่แตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่ทางกัมพูชาได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อสงกรานต์เหมือนกับประเทศไทย ในไม่กี่ปีที่ผ่านมา รวมไปถึงกิจกรรมการละเล่นต่างๆ การแต่งกายชุดประจำชาติ เรียกได้ว่าเหมือนยกไทยไปทั้งดุ้น จนดูเหมือนชาวกัมพูชาจะลืมไปว่า ประเพณีเล่นน้ำของชาวกัมพูชา หรือที่เรียกว่าโจรชนำทะเมยนั้น แท้จริงแล้วเป็นอย่างไร จนไม่นานมานี้ นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้ออกมาประกาศให้ชาวกัมพูชารักษาประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิมของตน รวมไปถึงชุดแต่งกายดั้งเดิมของชาวกัมพูชาด้วย และไม่นานมานี้ก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งชาวกัมพูชาได้ออกมาโพสต์ เชิญชวนชาวกัมพูชาให้เตรียมความพร้อมต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ณ เจดีย์โรกาจังหวัดพระตะบอง ซึ่งได้เขียนข้อความยินดีต้อนรับเข้าสู่วันสงกรานต์เดย์ในจังหวัดพระตะบองของกัมพูชา พร้อมกับได้โพสต์รูปการแต่งกายในชุดประจำชาติของชาวกัมพูชา และหลังจากที่มีชาวเน็ตไทยได้ผ่านเข้าไปเห็น ก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวแอดจะขอนำความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยได้นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยค่ะ ความคิดเห็นแรกเขาก็บอกว่า ชุดเขาก็สวยดีนะ สวยน่ารักดี ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือใช้คำว่าสงกรานต์ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่าเขมรเคลมชุดตัวเองเราก็ตกใจว่าเฮ้ยนี่คือชุดไทย มันเคลมจนเราสับสนไปหมด เคลมซะทุกอย่าง สรุปเขมรใส่ชุดตัวเองแล้ว โลกคงจะสงบสุขแล้ว ความคิดเห็นต่อมาค่ะก็บอกว่าสวยนะเอาจริงๆ พัฒนาต่อไปอีกก็จะสวยยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมว่า สวยดีออก น่ารักดีต้องชม ส่วนความคิดเห็นนี้เขาก็บอกว่า เขาบอกว่าชุดของเขามีหลายรุ่นค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมว่า หลายรุ่นที่ว่าคือรุ่นตอนเป็นประเทศราชสยามกับชุดพระราชนิยมที่พระพันปีให้ออกแบบใหม่ แต่ให้เรียกแค่ชุดเขมรเหมารวมทั้งหมด แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมเพิ่มเติมว่า ยังจะมีอีกหลายรุ่นอีกเหรอครับ แต่ก็ว่าเนาะเขาเคลมทุกๆอย่างกระทั่งของกิน แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมเพิ่มเติมอีกว่า ไอ้ที่หลายรุ่นน่ะคือของไทยเราทั้งนั้นแหละ ชุดไทยจักรี ชุดไทยรัชกาลที่ห้า และอีกหลายๆชุด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ก็ยังเหมือนของไทยอยู่ดี และก็มีคนเข้ามาเสริมว่า ของเขมรไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ส่วนความคิดเห็นนี้ก็ออกจะแซวนิดนึงนะคะว่า อ้าว แล้วชุดไทยที่เราสั่งมาตุนล่ะ นี่จะสงกรานต์แล้วนะ พร้อมส่ง ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า สวยมีเอกลักษณ์น่าชื่นชมครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ดีงามแล้วเขมร ส่วนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่า แบบนี้ก็สมควรชื่นชม ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า เขาแต่งแบบบ้านของเขาเราก็ควรชมนะ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมอีกว่า สวยงามครับ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า เคลมจนงงไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนความคิดเห็นนี้เขาก็บอกว่า ขนาดใส่ชุดตัวเอง แต่ก็ยังไม่เรียกว่างานโจรชะนำชะเมย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ก็บอกว่า ใส่ชุดของตัวเอง แต่ก็เคลมสงกรานต์อยู่ดี แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมว่ารู้รากเหง้าของตัวเอง ชุดเหม็นใช่ว่าจะไม่สวยครับ มีเอกลักษณ์ ส่วนความคิดเห็นต่อมาเขาก็บอกว่า แต่มันก็ยังเคลมสงกรานต์ของไทยอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมว่า ได้ข่าวว่าน้ำไม่มีพอใช้ ภาวนาให้เป็นเช่นนั้นจริงๆทีเถอะ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ให้แน่นะ สืบดีๆก่อนว่าไม่ได้เคลมใครจริงๆ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมาเขาก็บอกว่า ชุดของเขาก็สวยแบบเรียบๆนะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาก็บอกว่า เหมือนไม่ใช่ประชาชนทั่วไป น่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์งานประเพณีสงกรานต์บ้านเหมน แต่งตัวตามคำสั่งท่านผู้นำเขา ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ของตัวเองก็ดูดียังจะเอาของคนอื่นไป สงกรานต์มันกำลังจะเคลมไทยอยู่ ที่สุดก็หาทางเจอ เดินหลงทางมาซะนาน ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า มาถูกทางละที่เหลือก็ไปใช้ผ้าทอลายตัวเอง ตัดเย็บให้ดีๆ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า เออสวยหาเอกลักษณ์ตัวเองให้เจอสิ ไม่ใช่มัวแต่เคลม ส่วนความคิดเห็นนี้เขาก็บอกว่า สงสัยเพิ่งแกะห่อยังมีรอยพับอยู่เลย ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า อุตส่าห์เสรอแอบมีสบายเพิ่ม ขอเลียนแบบไทยบ้างก็ยังดี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เขมรพยายามมาหลายปีแล้วที่จะบอกโลกว่า ชุดไทยพระราชทานที่พระพันปีหลวงทรงพัฒนา และพระราชทานให้เป็นสมบัติของชาติไทย โดยเขมรกระหน่ำลง Google Facebook ตอนนี้ต่างชาติยังพอรู้ว่านี่คือชุดไทย แต่ต่อไปหลายๆปีเข้า เขาก็จะเห็นแต่ชุดไทยในร่างกัมพูชา และคำว่า Cambodian Dress พวกเราต้องรีบแก้ไข ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ว้าว เขมรรู้ตัวเองแล้วดีใจด้วยนะครับ ชุดเขมรเป็นผ้าหยาบๆ ไม่มีลวดลาย แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า อันนี้แหละชุดเขมรที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ชาวต่างชาติเวลาไปเที่ยวเขาได้เห็นวัฒนธรรมเขมร การที่คนเขมรบางคนเคลมชุดสบายไทย อันนั้นพวกเขาต้องการทำลายวัฒนธรรมเขมร จงรักในการเป็นตัวเองแบบนี้สวยงามแล้ว แอดก็ขอส่งท้ายสักสองคอมเมนต์นะคะ เขาก็บอกว่า นี่แหละที่บอกว่าลืมรากเหง้า ลืมตัวตน ลืมวัฒนธรรม จนไม่รู้ว่าอันไหนของตัวเองแล้ว ขอส่งท้ายด้วยความคิดเห็นนี้นะคะ เขาก็บอกว่า ชุดเขาสวยนะคะ เรียบแต่ดูดี แต่ไม่คิดว่าจะจบแค่นี้ แถมยังใช้สงกรานต์อีก ค่ะและนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่ชาวเน็ตไทยได้แสดงความคิดเห็นไว้ หลังจากที่เห็นชาวกัมพูชาได้ออกมาแต่งกายชุดประจำชาติของตนอย่างเปิดเผย และคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้และทัศนคติซึ่งกันและกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ